สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งข้าวนาแล้งครับ ป๊าดเบิ่ง มีแต่หญ้าเลยครับนี่ บ่ได้ข้าวสามสี่ไร่ครับ พู้น
มามามาสิ
ไร่นี่ก็แม่นคักเลยเหมือนบ่มีหยังเลย
นี่หยังเลย
มีแต่หญ้ากับอิหยังบุ ป๊าดปีนี้ แล้งคักแล้งแน่ครับแล้งแรง แต่หญ้า แถวนี้มันบ่มีน้ำบ่มีทางน้ำมา มันแล้งเลยบ่ได้
ให้นั่น
สิได้มาเล็มเอาน่ะเบิ่งไร่พู้นครับพู้น
ให้แดน
โอ้ยบ่มีหยังเลย
แดนเขาเลยเนี่ย
แต่หญ้าครับ
นั่นแหละให้แดนกับแพ้น่ะเขาที่หางหาท้อง
หญ้าอิหยังบุนี่ นี่ก็ห่างๆแบบโอ้
มาเลี้ยงเขา
บ่ได้เลย
นาวันมาเลี้ยงของสิมาเลี้ยงของกัน เขาถูเรากัน เอาถุงปุ๋ยใส่
แล้งคักแล้งแน่
ถุงปุ๋ยใส่ไปน้ำ
อืม
ลงไปเกี่ยวเลยแล้วเกี่ยวแล้วไปเกี่ยว นี่แต่นี้
ฝนบ่ตกจักเที่ยซะแหล้วปีนี้แล้งคัก
นี่มาผมมาหอดที่
โอ้
นี่
แต่มีงูเหลือมบ่ล่ะมึง มึงพี่น้อง
ให้นั่นเล่ามาได้เด้ให้เรียนสเปน
บ่แม่นเขา บ่แม่นเขาเด้ครับนี่หญ้า
ที่นาเด่น
หญ้าคัก ป๊าด
นี่ก็ ไหนล่ะปลาเนี้ยม ท่านมาดิ
ได้อยู่ดอกถุงปุ๋ยหนึ่งนี่ให้นี่
ไหนดอก
ให้บักอย่างใหญ่เลยได้ถุงปุ๋ยหนึ่ง
ถุงนึงได้อยู่ ถุงใหญ่สองไรถึงแล้ว
แล้งคักแล้งแน่ หม้องผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้เพราะว่าฝนมันตกดีทั้ง ฟากคลองไปทางพู้นครับฝนตกเอิ่นน้ำมันหลายครับ แถวนี้บ่มีน้ำมา เลยแล้ง เขาก็ ฮวงน้อยน้อย ได้เกี่ยวสองสามไร่ครับนี่ ไคแหน่อยู่นี่ ครับบรรยากาศทุ่งนา ตอนเช้าๆครับพี่น้องแดดก็เริ่มร้อนแล้วล่ะสองโมงกว่าแล้ว ข้าวไม่งามข้าวไม่งามเลยมันแล้งหลายก็เลย ขี้ร้ายคัก เออ ดินก็แห้งอย่างแห้งอย่างคักเลยครับเนี่ยปีนี้ ปกติต้องได้เกี่ยวข้าวลุยตมเนี่ย <coughs> มาปีนี้แห้งขนาดเลย น้ำสางเหลือบ่น้ำสางเหลือเบิ่งน้ำสางกัน สางก็บ่มีปลานะครับ โอ้น้ำ มีน้ำอยู่ตัวนี่ นี่ล่ะสิได้จับปลาขวัญน่ะ น้ำ ในสางมีอยู่ครับ